โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับแคน SutTing E-Sport ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเพจให้ทุกคนได้กดถูกใจกันนะครับ มาเลยครับ มาดูกัน เพิ่งสร้างไปเมื่อวันที่อะไรวะ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง ช่างมันเถอะ ไม่ต้องดูหรอก มาแรกนะครับ นี่ครับ ผมจะแนะนำอันที่ผมเอาลง YouTube นั่นแหละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เห็นไหมครับ แล้วก็ ตอนนี้มีแค่6คนเองครับ แล้วก็ อันนี้ก็การ์ดรีวิวการ์ดครับ อันนี้อย่าลืมไปกดถูกใจ PB SutTing อันนี้รูปแมวฮะ SutTing ST 28 วัน อะไรเนี่ยลาอะไรมองไม่เห็น ช่างเถอะ ไปต่อ intro clan SutTing ครับ อันนี้ก็ผมทำเองนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูเองในเพจใน channel ใน YouTube กันนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะอ้าวออกทำไมเนี่ย เน็ต ไปต่อ นี่ กดอย่าลืมกดถูกใจนะครับพอยแบงค์ประเทศไทย จะบอกข่าวสารต่างๆอ่ะ บาเลตก็มีแล้ว แต่ผมจับแบบเสียไปแบบ200เซลล์อ่ะ โอ้โห ไม่ได้เลย เสียดายอยากร้องไห้ น่าจะเก็บมาซื้อปืนดีกว่า นี่คือลูกแคนนะ ก็ลูกแมวอีกแล้ว นี่ครับ ใครอยากเข้าแคนมาบอกได้นะครับ แต่ต้องวัดด้วยฝีมือนะครับ ต้องแบบไปเรียกว่าอะไร ไป test อ่ะ โปรโมทเพจเนี่ย คนนี้เขามาอยู่ขอแคน แล้วไม่ตอบอีกเลยอ่ะ ต่อไปอันนี้ คนที่ถูกใจก็มีแต่คนที่อยู่ในแคนเนี่ย คนดูดนมกล่องนะครับ ไอเนี่ยหน้าเหมือนตุ๊ดนี่ไม่ใช่นะ เขามาจากไหนไม่รู้ คนที่เพิ่งกดถูกใจ ก็มีแต่ไอคนดูดนมกล่อง อ๋อนี่ฮะ3คน นักบุญเปโตร มีคนในแคนแค่คนเดียวเองครับ ที่มากดถูกใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววะ เนี่ยไอดูดนมกล่องครับ คนในแคน ชื่อคุณก๊อต KW มา เวลาค้นหานะครับ พิมพ์ว่า อย่างนี้ได้หรือเปล่า ตอนนั้นเขียนไว้ แคน SUTTING ไม่เจอ ลองอย่างนี้ดูนะครับ กด อันนี้2 ครั้ง คอรอแอนแคนS นี่ครับ ขึ้นฮะ เนี่ย ไปกดถูกใจครับ ถ้าเป็นของคนอื่นจะกดถูกใจใช่ไหมครับแต่ของเป็นของโพสต์ และอย่าลืมไปกดถูกใจ channel ด้วยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด มา แล้ววันนี้ ผมขอขอบคุณนะครับ ที่ดู หรือว่าติดตามมาตลอด ดูทุกหมดอ่ะ ผมขอขอบคุณมาก แล้ววันนี้ ผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ